บัดนี้ก็มาใส่มองปะลุงเอ้ย
ครับสบายดีพี่น้องสวัสดีซีบสุขุสุคนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงเนาะ
แม่น
มาใส่มองพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำขึ้นท้องฟ้าที่มีพี่น้องเอ้ย สงสัยที่มีปลา ใส่มองครับพี่น้อง บางที่ สิมาน หรือสิบ่มานก็เบิ่งนำกันพี่น้อง
อันนี้กำลังใส่ปะลุงเอ้ย ใส่มองรอบแรกมายามมื้ออื่นเช้าปะลุงเอ้ย
จะขี่ถือบ่ถือพี่น้องเอ้ย ไว้กับเบิ่งนำกันเนาะ น้ำกระลึกเลยพี่น้องเอ้ยน้องก่อนเขาเคยใส่ไหนเนาะ
มาลุ้นนำกันอีกปะลุงเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้ ใส่ไปต่ออีกปะลุงเอ้ย
น้ำลายเลยพี่น้องเอ้ย
จนสิเพียงเอิกบ่ตายแหละ
จะสิได้หยังแน่แหละ ใส่ลองเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำน้ำขึ้นเนาะ
แม่น
น้ำห้วยเขาพี่น้องเอ้ย ปลามันก็ต้องเข้าสิบบาทจังซี่แหละ
ลุ้นนำกันอีกปะลุงเอ้ย กลางมาได้ คันหนึ่งแล้วปะลุงเอ้ย
เอาละมา
กลางอีก วักที่สองปะลุงเอ้ย
ว้าว เฮ้ย
น้ำก็เริ่มเลิกลงแล้วปะ ลุงเอ้ย
จะสิกลางได้เนี่ยหมองได้แน่เนาะ
แม่น
น้ำก็คือเลิกเก่า เก่าพี่น้องเอ้ยมัน จะสิหมานบ่หมาน อย่างไรก็รอลุ้นผลผลงาน <laughs>
ล้างกลางไปปะลุงเอ้ย เฮาก็บ่ได้ลงไปน้ำเพิ่นปะลุงเอ้ย
เลิก
พุ่นน่ะ กลางได้ใกล้เติบเลยปะลุงเอ้ย มาลุ้นนำกันเลยบัดนี้ ว่าสิถึกหรือบ่ถึก ปะลุงเอ้ย กลางมาฮอดพี่แหละ ใกล้สิฮอดคันแล้วปะลุงเอ้ย บัดนี้ก็กลางฮอดคันแล้วปะลุงเอ้ย
แล้วก็เลยรอบที่สองเนาะ
แม่น
กลางแล้วก็แปลงดากลับมาพี่น้องเลย จักสิได้ยังแน่ ลองเบิ่งอีกรอบพี่น้องเลย
เพราะว่าบ้านน้ำมันขาวหลายเนาะบ่าวต่าย
น้ำเข่าพี่น้องสงสัยปลายันยันปลาเข่ามาน้ำหนักน้ำลายน้ำน้ำหลวงเนาะ
แม่น
อันนี้คือน้องแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเลย ไม่เคยปล่อยปูปล่อยปลาหรอก น้องป่าหน้าบอนเท้าเห็ดนั่นแหละ
กลางไปอีกปะลุงเอ้ย
มาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ ยังของกระตาก
มองกองกระตา คนนะ
ไหนเนาะ
มาลุ้นนำกันเลย บาดนี้ ว่าสิได้หรือบ่ได้ ตอนนี้กำลังกลางไป รอบที่สามแล้วปะลุงเอ้ย มองก็อยากยุ่งๆแหน่จักหน่อยปะลุงเอ้ย
<laughs> มองบ่ได้กลางแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใส่มองไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามธรรมชาติไปสิแหละ ก็บ่ได้ซื้อ ได้ก็ได้
ใส่เบ็ดเห็ดแห้วปะลุงเอ้ย
บ่ได้อยู่ได้กิน บ่ได้ลดค่าใช้จ่ายไปนำพี่น้องเอ้ย
ชุดไปด่างหนึ่งปะลุงเอ้ย ด่างที่สองต่ออีก บานนี้กลางด่างที่สองต่อไปอีกปะลุงเอ้ย อืม นะ ลุ้นนำกันอีกว่าสิได้หรือบ่ได้ โอ้
ก็บ่ลองก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่แน่ๆนี่บ่าวต่ายเชื่อว่าคัน น้ำขึ้นป้าต้องมาพี่น้องเอ้ย
แม่น น้ำก็เริ่มเลิกแล้วปะลุงเอ้ยบาดนี้ นะ บาดนี้บ่าวต่ายกลางมาอีกปะลุงเอ้ย ลบมาอีก มากันสามคนเท่าแม่พร้อมปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มานำลูกพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเดินเลี้ยงงัวเฮาปะลุงเอ้ย โอ้นะ น้องมาร์กก็มานำ เท่าแม่ก็อนามัยปะลุงเอ้ย บ่าวต่ายกำลังกลางมาบัดนี้
ตกผูกงัวผูกควายพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่
พุ่นนะ มาลุ้นนำกันว่าสิถึกหรือบ่ถึกมื้อนี้นะ
ภาพถึงใหม่พี่น้องเอ้ย ที่ถือบ่ถือดอกพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ หาป้ามันเข่าพี่น้องเอ้ย
จังได้ก็ถึกปะลุงเอ้ย เพราะว่าปลามันมีหลายอยู่เนาะปะตาย พุ่นนะ
หัวป้ามันแล่นมาตามหวยมันต้องเขามัน มันเขามาไข่พี่น้องเอ้ย
กลางมาหอดพี่แหล้วปะลุงเอ้ย
เลยมาดักเบิ่งเนาะ
แม่น บัดนี้ก็กลางอีกปะลุงเอ้ย ได้สี่ห้ารอบแล้วเนาะปะตาย
แม่นแหละ ดีกว่าพี่น้องเอ้ย
มองก็อยากกลางยากยุง นะ กลางกลางไปบัดนี้
ไปอีกรอบหนึ่งตัวหน้าจิริผัวพี่น้อง <laughs> หน้าจิริผัวพี่น้องเลย หัวมองนี่คือมองเลิกสุด
จุกลุกมันเนาะปะตาย
แม่นแหละ
มาลุ้นนำกันว่า บ่อนนี้น้ำสิเลิกหรือบ่เลิกปะลุงเอ้ย
น้ำรีบหัวก็ไปย่านพี่น้องเลยลอยได้
กลางกลางไปปะลุงเอ้ยบัดนี้ กลางแล้วแล้วก็สิแปลงปะลุงเอ้ยบัดนี้ ท้องฟ้าสีครามงามงามปะลุงเอ้ย นะ บัดนี้กลางต่อไปอีกปะลุงเอ้ย
โอ้มันเบิดเลย
บัดนี้กลางไป ใกล้สิสุดมองแล้วปะลุงเอ้ย พุ่นนะ เฮาก็นั่งถ่ายอยู่คันน้องลงไปบ่ได้น้ำเลิกปะลุงเอ้ย เฒ่าแม่ก็มายืนเบิ่งนำปะลุงเอ้ย
ลกหญ้าพี่น้องเอ้ยลกหญ้าไว้ผูกงัวลกกกใหญ่ออกแยกแต่กกน้อยมันโป่ง หญ้าโป่ง
ลกหญ้าออก เฮากะมาผูกงัวเฮากะทางออกปะลุงเอ้ย
บอกทันติให้ทันติทางทั้งที่
อันนี้ อันนี้คือบ่อนผูกงัว แต่ว่าทางนี้ยังบ่ได้ทางปะลุงเอ้ย ทางแต่ทางพูนพูน บาดนี้ก็กลางสุดแล้วปะลุงเอ้ย กลางสุดเป็นที่เรียบร้อย
ติดแล้วพี่น้อง <laughs> ถึกแล้ว
โอ้สองปะลุงเอ้ย คุณน่ะ
นี่
โอ้
แล้วก็ใส่พุดเดียวแล้ว
คือแปลกมองปะลุงเอ้ย มาเบิ่งนำกันเลยว่า ตอนเฮาแปลงไปนี่สิได้จักโตเนาะบ่าวต่าย
แม่นแล้ว
แปลงมาฮอดลักแล้วปะลุงเอ้ยบัดนี้ แปลงมาฮอดลักปะลุงเอ้ย ล้างแปลงบัดนี้
นั่น
โอ้
อีกแล้ว
คืออีแลบปะลุงเอ้ย ปลาหมอ
เขาสิยามลบคืนไปก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใส่ชัดแต่ว่าแป้งมองก่อนเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็ได้สามพี่น้องเอ้ย
หมานคักปะลุงเอ้ย โอ้ยามมาอีกถืออีกปะลุงเอ้ย
ว้าว ถึงแล้วพี่น้อง
คือหมานอยู่ปะลุงเอ้ย โอ้ถืออีกแหละ
อีกแล้วฮ่า
พุ่นน่ะ
หมานอีหลี
ปานนี้ถืออีกปะลุงเอ้ย คนนะ
หากะกลางพี่น้องเอ้ยกลางแล้วกระยามอันแปลงลบมาก็ยังถือแล้ว
มืออื่นคือสิมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่านี้เนาะปะได
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ถืออีกปะลุงเอ้ยพุ่นนะ
นี่
ถืออีกปะลุงเอ้ย นะ
ปลากา
บ่ตายว่าปากกา ถืออีกปะลุงเอ้ย
ว้าว
โอ้หมานอยู่เนาะบ่ตาย
ถือว่าถืออยู่เด้อ บ่ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย จังไดก็รอลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
แม่น
เป็นจังไดหมานบ่หมานถือบ่ถือ วันนี้สิยามกลับคืนก่อน เพราะว่า มาใส่ต้องยามกลับคืนต้องสั่นก่อนเนาะ
แม่น
ย่านขี้ต้มขี้เลติด นี่
โอ้ถืออีกปะลุง
ติดอีกแล้วพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ติดอีกปะลุงเอ้ย อืม
โอ้โห ใหญ่ด้วยเจ้า นี่
นะ ยามมาอีกปะลุงเอ้ย
ติดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้โห
นี่ นี่พี่น้อง
นะ
สุดยอดเลยเนาะนี่ ปลาตัวใหญ่พี่น้องเลย
ไม่ไข่อีกได้ปะลุงเอ้ย
อืม
ปลานี่ยังบ่ทันไล่ไข่เนาะปะตาย
ปิ้งฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเนาะ
ตำหมกหุงตำหมกแตง
โอ้ตัวสุดยอดพี่น้องเอ้ย
เมนูมื้อแลงปะลุงเอ้ย ยามอีกถืออีกปะลุงโอ้หมานอะไรปะลุงเอ้ย
นี่พี่น้อง นี่
งามเลย
ตัวไม่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย
ถืออีกปะลุงเอ้ย ดังนี่ถือว่าหมานอยู่ปะลุงเอ้ย
ไม่ได้ซื้อของมานำพี่น้องเลย
เอาแต่กระตา
นี่ถืออีกแล้วพี่น้อง
ยาม โอ้ เรียบร้อยอีกตัวปะลุงเอ้ย
มีตัวไม่ไข่เลยเนาะ
แม่น ตอนนี้แป้งใกล้สิสุดแล้วปะลุงเอ้ย
โอ้ของใหม่
อย่ามาอีกปะลุงเอ้ย
สุดท้ายท้ายชุดกระถืออีกพี่น้อง
โอ้มาน่ะรีบลุงเอ้ย
นี่
ถือปลากระดี
ปลากระเดิดพี่น้อง
ปะลุงเอ้ย
อันนี้คือปลาที่ได้พี่น้อง หากระใส่ปกติเขาใส่ทิมเมียนจักอันนั้นเนาะ
คืนหนึ่งเนาะ
ใส่ปลาเมียนก่อนพี่น้องแต่ว่าอันนี้หากระใส่แต่ว่าเขาสั่นมามันถึกเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเติบพี่น้องเลย นี่พี่น้องปลาก็มีแต่ปลานี่เนาะ
แม่น
ปลากระบอกพี่น้อง
แม่ไข่เลย
ปลาดอกงิ้วเนาะนี่
แม่น
ปิ้งแซ่บๆพี่น้องเลย นี่ บัดนี้เราก็สิได้เมื่อก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรเลยเนาะเราสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปภาพบรรยากาศยามแลงๆแบบสิแหละพี่น้อง
ปะลุงเอ้ยโอ้ ภาพบรรยากาศแรงๆปะลุงเอ้ย